พี่เนทมาก็เลยหาพี่เนทไม่เจอก็เลยวิ่งกลับมาอ้าวลืมไป ต้องฆ่าพี่เนทก่อน
ถูกใจตรงนี้
ไอ้กลัวคลิปนี้ให้ยงดูนะ
วิ่งแบบหน้าตาตื่นมาแล้วมันเป็นเส้นทางเดียวอ่ะ
เออที่ที่ผ่านศพหนูอะทำให้เกิดรู้สึกเอ๊ะ
เออ
เอ๊ะยังไงนะคนนี้
เหนื่อยอ่ะ
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
ไม่เป็นแหละ impostor เหนื่อย
บอกแล้วเป็น impostor แม่งเหนื่อย
เป็นแล้วต้องใช้สมอง
เออถ้าเป็นคนเดียวมันไม่มันนะ มันต้องเป็นสองคนอ่ะ
ถูกต้อง
เฮ้ยผมว่านะเราถ้าเรานัดจะเล่นกันนะแล้วเอาจันปุ้มมาด้วยนะเราห้ามนัดมันสุกเว้ย ผมพูดเลย
ทำไม
จันปุ้มมาจันปุ้มไปเที่ยวอ่ะ
ทำไมอะจ๊ะ อ๋อ
เนี่ยเมื่อกี้พิมพ์มาในช่องแชทเลยเป็นรูปแรดเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
และและและใครเห็นเป็นอะไรนะม้าลายปะ ไอโยกเหรอไอโยกเห็นเป็นม้าลายเหรอ
ไม่รู้
คือปุ้มไปปาร์ตี้อ่ะวันเนี้ย
อยากไปมั่งอะ
พี่ปุ้มอาจจะมีอีเวนต์
อ้าว
ที่ทั้งชีวิตหนูตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเข้าผับเลยอะ เชื่อปะ เอาพี่วง
อีวง อีวงที่ห้องโอทู
อ๋อ ไม่รู้ว่าหนูไม่ได้เดินไป
เฮ้ย อย่าบอกนะป๊อปอีกแล้ว
ไม่เราอยู่ห้อง โอ ทู ล่างแล้วเราก็ไปทำ quest สแกนตัว
อ่ะ
ซึ่งล่าสุดเจอพี่วงอยู่ห้องแอดมินนั่นแหละแล้วพี่วงเห็นเรา
พี่นี้อยู่ไหนอะกับเจอรี่
เมื่อกี้เหรอแล้วเมื่อกี้อยู่ตรงไหนวะ
อ้าวเราไม่มีใครเจอ เจอพอ
อยู่เหรอ
แล้วดูให้มันได้อะไรขึ้นมา
พี่เนทหรือเปล่าเนี่ย
พี่นีหรือเปล่าหรือพี่เนท
ไม่พี่พี่เห็นมันมี quest ห้อง โอ ทู พี่ก็เลยวิ่งมาแล้วมาเจออีวง
อ้าวแล้วใครเป็นคนปิด โอ ทู อ่ะพี่วงเหรอ
อีวงน่าจะเป็นคนปิดอ่ะ
หนูเป็นคนปิดห้องอีกอันหนึ่งอะไม่มีใครมาเลย
เมื่อกี้เขาอยู่ห้องไฟเขาไปทำ quest
อ้าวห้อง โอ ทู อีกอันนึงก็ต้องอยู่กับพี่วงดิ
ไม่ได้อยู่กับพี่วงไม่มีพี่วงเลย
อ้าวแล้วพี่เนทเจอตรงไหนกันแน่เนี่ย
ไอวงอยู่ โอ ทู ที่เป็น โอ ทู ที่มีทิ้งขยะอะเอ้ยยังไงอะที่เป็นกดรหัสอะห้อง โอ ทู นั้นอะ
เขาว่าเจอรี่เพราะเขาไม่เห็นเจอรี่ในกล้อง
มันห้องห้อง โอทูที่อยู่ตรงข้ามกับห้อง
ไม่ใช่หนูหนู
พี่เนท
เนวิเกอะ
ห้องรอทูตรงข้ามเม็ดเบย์ไม่ไม่ไม่ตรงข้ามพี่
พี่เนทหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ตรงข้ามห้องเนวิเก navigation
มันมันโดนสอง อ๋ อ
ที่ไม่ใช่ห้องแอดมินใช่ไหม
navigator อะไรนะ
ที่ไม่ใช่ห้องแอดมินใช่ไหม
ไม่ใช่หนูอ่ะพี่นี้อ่ะไม่ใช่หนูอ่ะ
ใครวะว่า
อ้าวแล้วโยกบอกว่าเธออยู่แต่พี่เนทบอกว่าไม่เจอคืออะไรงง
ไม่เห็นมีเลยไม่มีตอนออกซิเจนห้องที่
ตกจริง
ที่ฝั่งตรงข้ามบังคับอะไรนะยานไม่มีใครเลย
ก็มีพี่วงเลยพี่วงตาย
ก็มี
ไม่มีพี่
ที่ห้อง
วง
วงเจอรี่มั่วแล้วเจอรี่ไป
ก็พี่วงไปไง
ฮะ
อีวงตายที่ห้อง โอ ทู หน้าที่
เออ
กดไอ โอ ทู เลยที่ทิ้งขยะ
อืม
โอ ทู อ่ะ
แล้วโยกบอกว่าเธอเป็นคนปิด
ไม่ใช่ปิด
อ้าว
อ้าวอ้าว
อะไรวะ
อ้าว
รอเลย
ไม่รู้
ปึ๊บเลย
อะไรปะ
อ้าว
หยก
คนโหวต
ก็ที่บอกว่าเจอรี่เห็นในกล้องอ่ะ เตรียมกดอีเมอร์เลย
โชคดี
หยกเลยงั้นอ่ะ
ผีจะตามติดไปทุกที่ทุกทาง
เออ
ไม่ใช่หนู อ่ะหนูกดให้เลย ยืนเลย ยืนเลย
ไม่ใช่หนูหรอกันป๊อป
ไม่ใช่ป๊อปนี่พี่มาดูสแกน
เนี่ยกด
พี่เนท
ตัว
ได้ไหมเนี่ย
แหละ
มาดูสแกนตัวได้
พี่เนท
อ๋อ
ป๊อปกันป๊อป
ไว้เมย์กลับมาทำไอ้นี่กินหมูย่าง
อุ้ย
ป๊อป
หมูย่างใส่ผักนะ
พี่เนทหรือเปล่าเนี่ย อืม
กันป๊อป
ไม่เขาว่าโยกตัว
ไม่แป๊บหนึ่งหนูเข้าใจผิดตอนแรกนึกว่าถาม
ตัวเขาว่าโยกไอโยกมันยืนยันห้องไม่ได้มันมั่วตัวไปหมด
<laughs> พี่ ไม่ใช่ไม่ใช่หนูพี่เดชหนูโหวตพี่เดช
อะไรวะ
ไอโยก ป๊อปโหวตพี่เดชไป โอ้ย ป๊อปเพื่อนกันก็ไม่น่าจะทำอย่างนี้ ป๊อปเพื่อนกันก็ไม่น่าจะทำกันขนาดนี้ทำไมไม่ฟังฉัน
เอออธิบายไม่เข้าใจอ่ะ
แค่พูดท้องผิดแค่แค่สื่อสารผิดชีวิตก็จบจบ
มาพี่นี่แล้ว
ไงอะ
อ้า
ทำยังไงดีอะ
มันปิดไฟดิ
เปิดไฟยังไงอะ
ไปห้องไฟ
เธองั้นฉันจะไปห้องไฟเธออยู่ตรงนี้นะเธอคอยคอย
เออ
เปิดแล้วพี่ใจเย็นๆสิตั้งสติหน่อย
มา เห็นไหมว่าเป็นพี่เนทไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ไอ้เหี้ยกูอยู่ตรงเหตุการณ์ตรงนั้นเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
อือหือ โหดร้ายมาก
ไอ้เหี้ย
ไม่มีใครเชื่อฉัน
กูหา คลิปนี้คลิปนี้ไม่ต้องมาจริงๆกูบอกเลยไอ้เหี้ยอย่างขำไอ้เหี้ย โอ้ย
ร้ายกาจมากไม่ไหวจริงๆ